นะครับว่า GRBL ใช้ยังไงแล้วก็เอาไปใช้ประยุกต์ใช้หรือว่าเทคนิคการ setup อะไรต่างๆ นานาเนี่ยทำยังไงนะครับ สวัสดีครับ ผม MKAERCHOK นะครับ ก็ช่อง MKAERCHOK นะครับ วันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าใครดูปกคลิปคงเห็นแล้วแหละนะครับ ก็คือผมจะมาคุยเรื่องของ GRBL นะครับว่า GRBL ใช้ยังไงแล้วก็เอาไปใช้ประยุกต์ใช้หรือว่าเทคนิคการ setup อะไรต่างๆ นานาเนี่ยทำยังไงนะครับ จะว่ากันด้วยเป็นตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เลยเนอะคือเดี๋ยวจะไปดาวน์โหลดกันใน GRBL ที่เป็น GitHub เลยนะครับ แล้วก็ไปติดตั้งในเครื่องเรา แล้วก็เอามาติดตั้งในบอร์ดนะครับ รวมถึงการ setup parameter ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อจะให้ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก็ตัว GRBL เนี่ยเราเล่าให้ฟังกันก่อนแล้วกันนะครับ เป็นพื้นฐานเนี่ยเป็น Open Source นะครับตัว GRBL เป็นอะไรเนี่ย เราต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ตัว GRBL เป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับใช้รับข้อมูลนะครับที่เป็นลักษณะของ ASCII นะครับ ในรูปแบบของ G-code อ่าเดี๋ยวเราให้ฟังว่า ASCII G-code G-code เป็นยังไงอะไรเป็นยังไง เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาไปประมวลผลกลายเป็นเพานะครับ เป็นสัญญาณออกมาในการควบคุมเครื่องนั่นเองนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างสะดวกเนื่องจากว่า GRBL เป็น Open Source ที่ใช้งานง่ายนะครับ และถูกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว controller เราก็จะใช้ตัว Open Source ที่ชื่อ Arduino ก็ได้เลย อี เอส พี สามสิบสอง ก็ได้ หรือหลายๆคนนะครับก็สร้าง Arduino ขึ้นมาใช้เอง นั่นก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เช่นกัน ซึ่งตัวผมเองนะครับ MKAERCHOK หลายๆคนที่ตามช่องอยู่ก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราทำบอร์ดขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในที่นี้นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมใช้ตัวอย่างเป็นบอร์ดของผมด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ base เดียวกันหมดเลยนะครับ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้เอาเฟิร์มแวร์ตัว GRBL เนี่ยไปใส่ได้ทุกบอร์ดเลยนะครับ เรามาดูกันครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บเดี๋ยวอันแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่วิธีการนะครับ ก็ search เข้าไปใน Google เลยนะครับ แล้วก็ search หานะครับ GRBL นี่ search แบบนี้เลย ผม search ง่ายๆนะครับ GRBL นะครับ ก็จะเจอนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นฐานนะครับในการที่จะดาวน์โหลดไปใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้คือตัว standard เลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงก่อนนะครับ ว่าตัว standard เขามีอะไรบ้างอะเนาะ ก็คือตัว standard เนี่ยเขาบอกแล้วว่า GRBL เนี่ยครับ ผมไม่แน่ใจนะฝรั่งชอบอ่านว่า GRB นะครับ เอ่อเอา base นะครับ design for ตัว Arduino เอ ที Mega สามสองแปด หรือว่า Atmega สามสองแปด นะครับ ก็คือซีรีส์ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้ได้หมดเลยนะครับ จะเป็น พี เอ ก็คือ เอ ที Mega สามสองแปด เอ ยู พี อะไรเงี้ยครับ ขา diff ก็จะใช้ตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ ตัวมันเนี่ย maintain ความถี่อยู่ที่ สามสิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวในคลิปจะถัดไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าไอ้ความถี่ตรงนี้มันสำคัญชะไหนนะ เพราะว่าบอร์ด controller ก็จะคุยกันด้วยเรื่องความถี่ แต่เอาแน่นอนครับ มันเป็นเรื่องซีเรียสเกี่ยวกับการใช้สัญญาณนั่นเองนะครับ <coughs> ต่อมาก็อย่างอื่นนี่ก็เป็นตัว Official Support นะครับ ซึ่งตัว Easybuilds เราก็อยู่ในนี้นะครับ แต่เราไม่ได้มีโลโก้เนาะเราไม่ได้ donate มานานแล้วนะครับ แต่ก็ใช้งานได้นะครับอ่ะไปดูกันว่าใช้งานยังไงก็ไปตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดคลิก here ลงไปนะครับ อันนี้คือเวอร์ชั่นใหม่สุดเท่าที่จะใหม่ได้แล้วนะครับของเขาซึ่งตัวผมเองก็ใช้อยู่เวอร์ชั่นประมาณนี้นะครับ ถ้าจะเอา hex เนี่ยก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ Microcontroller นะครับ หลายๆคนยังไม่เคยใช้เนี่ย จริงๆเราใช้ hex file ในการอัปโหลดลงไปในตัว Microcontroller นะครับ Controller มันก็คือคอมพิวเตอร์เล็กๆตัวหนึ่งนะครับโยนไฟล์ .hex เนี่ยเข้าไปก็ได้ หรือถ้าเราจะต้องมีการปรับแก้อะไรสักอย่างนะครับ ก็เราเอาเป็นไฟล์ zip ก็ได้นะครับ ดาวน์โหลด zip ขึ้นมานะครับ ซึ่งพอดาวน์โหลดเสร็จปั๊บเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไป Open กันนะครับ <coughs> ใน zip เนาะอ่าเดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อน ใน zip ปึ๊บ extract ออกมานะครับ เดี๋ยวนี้ Windows สิบเอ็ด ง่ายนะครับ ไม่ต้องมี zip อย่างอื่นแหละนะครับ โอเค อันนี้คือตัวโฟลเดอร์นะครับ GRBL นะครับ วิธีการเอาไปลงนะครับหนึ่งก็คือเราต้องลง Arduino ไอ ดี อี ไว้ก่อนนะครับ ก็สำหรับผมเนี่ย Arduino ไอ ดี อี ของผมจะเป็นเวอร์ชั่น หนึ่งจุดแปด มั้งครับ ถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวผมขอเปิดดูก่อน หนึ่งจุดหนึ่งแปด อะไรเงี้ย ไม่ไม่ได้ใหม่มากนะครับ เพราะผมยังชอบเวอร์ชั่นที่อ่า editor มันหน้าตาโบราณนิดนึงอยู่นะครับ ชินชินในความชินนะครับ เดี๋ยวเขาเขาเรียกขึ้นมานิดนึงก่อนนะครับ น่าจะ หนึ่งจุดแปดหนึ่งสาม อะไรประมาณนี้ อ่าเนี่ย หนึ่งจุดแปดหนึ่งสาม นะครับ ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้หรือใช้เวอร์ชันใหม่กว่านี้ก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมปิดลงไปก่อนนะครับ เวอร์ชันนี้เราทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราคลิก คลิกเข้าไปตอนที่เราแตกไฟล์นะครับ แล้วก็หาโฟลเดอร์ชื่อ GRBL นะครับ แล้วก็ลองเข้าไปเช็คหน่อยครับว่ามีอะไรบ้าง โอเค อันนี้นะครับเป็น .c นะครับ เราก็จะเอาไฟล์นี้นะครับ copy ไปนะครับ แล้วก็ไปวางใน document ของเครื่องนะครับ นี่เข้าไปตรงนี้แล้วก็ Arduino แล้วก็ library ตัวนี้นะครับ แล้วก็ paste ลงไปเลยนะครับ ผม paste ไปแล้วแหละนะครับ ในที่นี้ของผมมันจะมี เดี๋ยวหาก่อน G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  นี่นี่นี่ paste ลงไปนะครับ ไฟล์ข้างในก็จะเป็นไฟล์นี้นะครับ เห็นไหม paste ลงไปนะครับ ก็เสร็จปั๊บก็เปิด Arduino ขึ้นมานะครับ อ่า เดี๋ยวผมเปิดกันนะครับ อยู่ไหน ตึ้งขึ้นมานะครับ โอเค เปิดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค คราวนี้นะครับ เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ไปที่ for example เลยนะครับ แล้วก็ไปเลือก GRBL นะครับ เจิบเจิบเจิบหาหาหาอยู่ไหน อยู่ไหน โอเค อยู่นี่นะครับ แล้วก็ไปเลือก GRBL upload นะครับ <coughs> ซึ่งมันก็จะมีขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผม อ่า โอเค อันนี้ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราดูตัวบอร์ดนี้ก่อน นี่ <laughs> โฟกัสกล้องผมวันนี้นะครับ นี่คือบอร์ดตัว GRBL สี่จุดศูนย์ ที่ผมทำขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวข้างในเนี้ยครับ ตัว Mega ตัวนี้เป็น Mega สามสองแปด นะครับ ตัวนี้เป็น สามสองแปด ก็เดี๋ยวผมใช้ในการอัปโหลดจริงๆมันก็คือ Arduino นะนะครับ แต่ตัวบอร์ดเนี้ยมันโดนดีไซน์ไว้แล้วนะครับ ก็สำหรับใครสนใจนะครับ ก็ไปดูใน Shopee หรือว่าจะสั่งผ่านที่แฟนเพจ Easybuilds ก็ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นเวอร์ชัน Type C แล้วเนาะ เดี๋ยวผมจัดการก่อน โอเค ครับผม อ่ะ คราวนี้เราไปดูกันนะครับ ก็ในตัว <coughs> ตัวตัวบอร์ดนะครับ คราวนี้เราก็ต้องไปเช็คเนาะว่าเป็น COM port อะไรนะครับ ก็อย่างของผมนี่น่าจะ COM สี่เนาะ วิธีการเช็ค COM port ละกันนะครับ ก็คือคลิกขวานะครับ ก็ Device Manager เนาะ แล้วมันก็จะมีหน้าพอร์ตตรงนี้ขึ้นมานะครับ นี่ของผมเป็น COM สี่นะครับ ซึ่งถ้ามันหา driver ไม่เจอ มันอาจจะขึ้นว่า ยู เอส บี to Serial Port แล้วก็ Unknown Device นะครับ ก็คลิกขวา แล้วก็ไปอัปเดต driver นะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลด driver แล้วก็มาอัปเดตตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาถ้าเป็นบอร์ดตัวแรกของคอมพิวเตอร์ของทุกคนเนี่ยนะครับ ไม่ได้เคยเสียบ Arduino มาก่อนเลยเนี่ย มันมักจะขึ้น COM สาม COM สี่โดยประมาณนะครับ ก็ลองดูนะครับ เสร็จปั๊บ เราก็มาเลือกที่ตัวนี้นะครับ คอม สี่ นะครับ เสร็จปั๊บเราเลือกตัว Arduino ตัวบอร์ดตัวของผมนะครับ สี่จุดศูนย์ เนี่ย มันจะเป็นบอร์ดที่ใช้เฟิร์มแวร์ Arduino Uno นะครับ เราก็จะใช้ตัวเฟิร์มแวร์ Arduino Uno นะครับ เป็นหลักนะ โอเค ตัวนี้ใช้ Uno แล้วนะครับ เราเลือกเป็น Uno เช็คที่ด้านขวาข้างล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ มันจะมี Arduino Uno แล้วก็คอมที่เชื่อมต่อนะครับ เสร็จปั๊บก็ทำการกดอัปโหลดไปได้เลยนะครับ ซึ่งก็ตรงนี้นะครับ กดอัปโหลดปึ๊บนะครับ ก็รอเขาอัปโหลดสักครู่นะครับ อ่า นี่คือ นี่คือแบบทำแบบผู้ใช้เลยนะครับ ระหว่างนี้ก็คือตัว Release เนี้ยนะครับ มันมาจาก เอ็ม ไอ ที License เนาะ ก็ ก็แน่นอนครับ Open Source ก็จะมีคนสารพัดนะครับ มาช่วยกัน develop มันจนใช้งานได้นะครับ อ่า ตัวของที่ผม edit แล้วนะครับ ที่ความถี่สูงกว่า สามสิบ กิโลเฮิรตซ์เนี่ย ก็จะมีปล่อยอยู่ที่หน้าแฟนเพจ Easybuilds นะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท easy build dot com นะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ อันนี้เขาอัปเดต อ่า อัปโหลดแล้วนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เราไปเปิดดูใน preference ได้นะครับ มันจะมีให้ติ๊กโชว์ว่าโชว์อัปโหลดอะไรนะครับ ตัวบอร์ดเขาก็จะอัปโหลดข้อมูลนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จริงๆ GRBL เนี่ยนะครับ ต้นตระกูลของเขาเลยเนี่ยเป็น Linux นะครับ แล้วก็โดน port ออกมา จะเรียกว่า port ไหมเพราะ Linux มันเป็น Real Time เออเดี๋ยวมีโอกาสจะเล่าเรื่อง Linux ให้ฟังอีกทีหนึ่งครับว่า Linux CNC เขาเขาใช้ยังไง แล้วก็ทำงานประมาณไหนแล้วกันนะครับ บางคนชอบก็จัดได้เลยครับ Linux CNC นะครับ ก็เป็น base คอมพิวเตอร์เลยนะก็จะแรงมากนะครับ อ่ะ คราวนี้ คราวนี้นะครับวิธีการเช็คว่าใช้งานได้ไม่ได้นะครับ ก็เปิดที่ Serial Monitor นะครับ แล้วก็เลือก baud rate หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ถ้ามันสมบูรณ์แล้วนะครับ มันก็จะมีโชว์ขึ้นมาเป็น GRBL หนึ่งจุดหนึ่ง เอช ตัวนี้นะครับ ของผมเนี่ย ถ้าอยากเช็คนะครับ หาข้อมูลนะครับ ก็เรากด dollar sign สอง ที enter นะครับ นี่คือข้อมูลของบอร์ดนะครับ ก็คือค่า config ต่างๆ แล้วกันนะครับ ว่า setup อย่างไรอะเนาะ ซึ่งนี่คือสิ่งที่เราต้องเซตนะครับในในตัวบอร์ดเนี้ยนะครับว่าเป็นยังไง ซึ่งตัวมันนะครับผ่านเมื่อกี้เนี้ยถ้าคนเคยเขียนโปรแกรมบน Arduino นะครับ ตอนนี้เราคุยผ่าน Serial Monitor นะครับ หมายถึงเราผ่าคุยผ่านช่องสื่อสารผ่านอนุกรมที่เรียกว่า อาร์ เอส สี่ สองสามสอง ขอโทษไม่ใช่สี่แปดห้า อาร์ เอส สองสามสอง นะครับ ซึ่งมันก็คือ ยู เอส บี to Serial ที่เรารู้จักกันนั่นแหละนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ ถ้าถ้าทำอย่างนี้นะครับ แล้วมีโอเคกลับมาเนี่ย แปลว่าบอร์ดทำงานได้แล้วนะครับ สมบูรณ์และ เดี๋ยวผมจะไปเปิดในโปรแกรมตัวตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งหลายๆคนคงรู้จักแล้วนะครับ ก็คือเราเรียกว่าโปรแกรม G-code Sender นะครับอืมโอเค ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเล่าให้ฟังก่อน นะครับ ตัว G-code Sender นะครับ มีมีมาหลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว G-code Sender ชื่อว่า GRBL Blue นะครับ ซึ่งไม่มีแล้วนะทุกทุกวันนี้น่าจะไม่มีแล้ว ก็มี Universe G-code Sender นะครับ มี G-Sense นะครับ มี Rabbit Rabbit G-code นะครับ แล้วก็ที่นิยมแล้วผมก็ใช้บ่อยๆนะครับ ที่เป็น Open Source นะ คือหมายถึงดาวน์โหลดได้นะครับ ก็คือเอ่อ Open Build Control นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้กันในในคลิปนี้แล้วกันนะครับ โอเค ไปดูที่เราคราวนี้นะครับ ผมเปิด Open Build Control ก่อน Open นี่ Open Build Control นะครับ <coughs> ตัว Open Build Control นี่วันนี้ผมคุยกันวันที่ หก เดือนหนึ่งนะเอ้ยวันที่ หนึ่ง เดือนหก นะครับ ก็เหมือนกับตัว Open Build ก็เริ่มอ่าตัวโปรเจกต์ Open Build นะครับ เขาก็เริ่มอ่า clearance sale แล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัว Open Build Controller เนี่ยจะอยู่กับเรานานแค่ไหน เพราะผมยังไม่ได้ตามข้อมูลเนาะ แต่ก็ถ้ามีโอกาสก็ดาวน์โหลดเก็บไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่าก็ใช้งานง่ายแล้วก็ไม่ได้เสียตังค์อะไรนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับโอเค ผมไปเลือกคอมสี่เนาะ นี่นะครับสำหรับตัวบอร์ด GRBL ที่เป็น base ของผมนะครับ ก็คือ Open เอ่อ Easy CNC สี่จุดศูนย์ เนี่ย ผมจะใช้ชิป เอฟ ที ดี ไอ หมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเลือกเจอก็จะเป็นลักษณะนี้ เอฟ ที ดี ไอ to Serial ก็กด Connect ไปเลยนะครับ อ่ะของผมเนี่ย พอกด Connect ได้แล้วเนี่ยครับ มันก็จะมี GRBL Setup ตรงนี้นะครับ แล้วไปดูที่ Advanced แล้วกันนะครับอ่ะเมื่อกี้นี้จำได้ไหมครับที่เรากด dollar sign สองทีนะครับ มันก็คือการกด Connect กันแหละครับ แล้วก็เรียกข้อมูลขึ้นมาเนาะ ตัว Open Build Control เขาก็จับไอตัวเลข parameter นะครับ ไปใส่อยู่กับ default ของค่าเขานะครับ แปลว่าอะไร ซึ่งผมเปิด Open Build ขึ้นมาเพื่อจะให้มันง่ายในการที่จะอธิบายนะครับ ว่ามันคืออะไรเป็นอะไรเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องแรกก่อนละกันนะครับตั้งแต่dollar sign ศูนย์ไปนะครับ Step Pulse Time นะครับ ก็คือช่วงคลื่นนะครับ สั้นๆที่ที่เราใช้ในการควบคุมนะครับ มันคือหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู หน้าตาตัวเพานะครับ หน้าตาตัวเพาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไอ้ตรงช่วงเวลาที่ที่ที่กำหนดนะครับ ก็คือช่วงตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น step pulse นะครับ เนี่ย แล้วก็ time นะครับ ก็คือมันจะเป็นช่วงโวลต์เทียบเวลานะครับ อ่า ซึ่งเราก็จะใช้ช่วงนี้นะครับ ซึ่งมันจะใช้หน่วยน้อยมากๆนะครับ ในที่นี้เนี่ย เขาใช้หน่วยเป็น microsec เลยนะครับ คือเล็กมากนะครับ ซึ่ง standard ถ้าเป็นบอร์ด standard ทั่วไปเนี่ย ตระกูลเอ่อ ที บี นะครับ ตระกูล ที บี ตระกูล เอส บี อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าตัว ดี เอ็ม จี รวมถึงพวก Servo แล้วก็ Closed Loop บางตัวเนี่ย ใช้ สิบ microsec ก็เพียงพออยู่แล้วนะครับ หรือว่าถ้าใครเคยใช้ Mark สามอยู่นะครับ Mark สามก็จะตั้งอยู่ที่ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าตัว controller มีความถี่สูงมากๆเนี่ย ผมเคยตั้งไปถึง ห้า เลยนะครับ คือครึ่งหนึ่งของความถี่นี้นะครับ มันก็จะมีผลต่อความ smooth ของ step นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมัน depend กับบอร์ด driver ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเล่าให้ฟังกัน อันต่อมา step delay นะครับ อันนี้ใช้เป็นก็คือ delay แหละครับ ก็คือจะปิดเปิดช่วงเพาเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ต่อมาอันนี้เป็น direction invert ก็คือเอาไว้กลับทิศนะครับ ของตัวการเคลื่อนที่ สมมุติว่า x เคลื่อนที่ปิดจากขวามาซ้ายเนี่ยก็ติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็กด save นะครับ มันก็คือจริงๆ background ข้างหลังคือเปลี่ยนศูนย์เป็นหนึ่งนั่นแหละครับ โอเค แล้วก็ต่อมาเนี่ย invert step boom นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะ แต่จริงๆก็คือสลับเพาระหว่างสูงเป็นต่ำต่ำเป็นสูงนั่นเอง ก็คือเนี่ยตรงนี้นะครับ สลับช่วงคลื่นตรงนี้นะครับ อันนี้คือ high อันนี้คือ low นะครับอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สลับช่วงคลื่นนะครับ ถามว่ามีผลไหม ถ้า driver บางตัวอาจจะมีผลนะผม อันนี้เป็นอันเดียวที่ผมยังไม่เคยลองเปลี่ยนว่ามันมีผลอะไรนะครับ อันต่อมาอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ใช้กันบ่อยๆ ก็คือตัวนี้นะครับ invert time pin นะครับ invert limit ขอโทษครับ invert limit เนาะ ซึ่งก็ default เขาใช้เป็นศูนย์ก็คือ trigger ธรรมดานะครับ อ่า แต่เดี๋ยวถ้าในคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเรื่อง trick นะครับ ในการที่จะแก้ปัญหาสัญญาณรบกวนส่วนใหญ่นะครับ จะเกิดมาจากช่องนี้นะครับ เราสามารถแก้ได้นะครับ อันต่อมาเป็น invert probe นะครับ ซึ่ง <coughs> ปัจจุบันนะครับนิยมเริ่มใช้ probe เยอะเนาะ ก็จะมี probe แบบ เอ็น ซี กับ เอ็น โอ นะครับ ก็มาใช้สลับสัญญาณลักษณะ เอ็น ซี กับ เอ็น โอ ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ฟัง แต่วันนี้เราจะ overall ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวยาวมากๆแน่นอนนะครับ อันต่อมาตรงนี้ report นะครับ ก็คือให้ mark เก็บตำแหน่งไว้นะครับ อ่า อันตรงนี้นะครับเป็น derivative ตัวตอน Junction นะครับ คือตอนที่จุดมันต่อจุดนะครับ ให้ความละเอียดเท่าไหร่ แน่นอนนะครับ ผมบอกเลยว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็ใช้ได้แล้ว แต่ละเอียดกว่านี้คือ ศูนย์จุดศูนย์ ตัวนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้คือละเอียดที่สุดเท่าที่เครื่องมือทั่วไปทำกันได้แล้วนะครับ ถามว่าปรับแล้วจะเกิดอะไรขึ้น คือตัว smooth ของตัว junction จะดีขึ้นนะครับ ผมก็แนะนำว่าจริงๆ พื้นฐานลองปรับแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก่อนนะครับ ถ้าใครใช้ lead ใช้อะไรนะครับ แต่ถ้าใช้ ball screw แล้วเป็น servo หรือตัวที่เป็นลักษณะของ step encode หรือ step code เอ่อ closed loop นะครับ ก็ปรับละเอียดขึ้นได้อีกนะครับ อันนี้ arc tolerance นะครับ ก็คือความละเอียดของวงกลมนั่นเองนะครับ ว่าเราจะตอนเข้าโค้งตอนอะไรเงี้ยนะครับ ยอมให้ error อยู่ช่วงช่วงที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ดีมากๆแล้วนะครับ โอเค ไอตัวนี้ report ที่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ตัวนี้ แล้วคำสั่งนี้นะครับ ก็คือใช้ในการ set up home นะครับ แล้วก็ limit switch นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้เป็นตำแหน่งของการเข้า home นะครับ ซึ่ง CNC โดยทั่วไปนะครับ ถ้าเป็น standard ที่เรารู้จักกันเนี่ย เรามักจะเอาหัว spindle ให้พ้นมือเรามากที่สุดนะครับ เราก็จะมักเป็น max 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 ก็คือตอนที่เข้า home เนี่ย ตัว Z นะครับเขาจะยกไปที่ max ของ Z ก่อนนะครับ แล้วชน limit home นะครับ แล้วก็ตามด้วย x กับ y เข้าไปที่ max นะครับ ถ้า 3Dprinter เนี่ยมันจะเป็น max ที่แกน Z แล้วก็ min ที่แกน x กับ y นะครับ ก็ไม่เหมือนกันนะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคนตั้งนะครับ ผมไม่ได้ว่ากันนะครับ ถ้าเรา set up ตัวนี้นะครับ เราจะต้องมา set up เรื่องของ rebound เรื่องของอะไรด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับคือ feed ในการเข้า location นะครับ ก็คืออ่าเดี๋ยวเราต้องมาดูตรงนี้ก่อน sharp ยี่สิบห้านะครับ ก็คือความเร็วในการเข้า home นะครับ แล้วอันนี้คือพอแตะสวิตช์ home แล้วนะครับ จะ rebound ด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือ time delay นะครับในการที่จะ rebound นะครับ รวมถึงอันนี้นะครับ ถ้าใช้พวก limit switch หรือ proximity นะครับ มันก็จะพอแตะปั๊บแล้วมันจะถอยกลับกี่มิลลิเมตรนะครับอ่าโอเค โดยปกติก็หนึ่งแหละครับ ถ้าเป็น proximity เนาะแต่ถ้าเป็น limit switch บางครั้งอาจจะต้องสองนะ อยู่ที่ว่าเทคนิคการต่อมันเป็นไงนะ ผมต้องบอกก่อนอ่า spindle นะครับ อันนี้ default เขาจะเป็นเป็นเป็นพัน อาร์ พี เอ็ม เนาะอ่าก็ถ้าบางคนที่ใช้ spindle standard ก็ สองหมื่นสี่พัน นะครับ หรือถ้าใช้พวก trimmer นะครับ มันก็ปรับรอบไม่ได้เนาะเราก็ใช้ volume ปรับเอานะครับ แล้วก็เริ่มต้นที่ศูนย์นะครับอ่าอันนี้นะครับ ตัว output board มันก็จะออกมาเป็นศูนย์ถึงสิบโวลต์แหละครับ ถ้าเปลี่ยนจากตรงนี้เป็นศูนย์ถึงสิบโวลต์นี่ศูนย์โวลต์สิบโวลต์นะครับ ซึ่งก็เทียบกันได้นะครับ อันนี้สำหรับใครใครใช้เลเซอร์นะครับ ก็ไปเปิด enable laser นะครับ แล้วก็ต่อที่ pulse พี ดับเบิลยู เอ็ม ตรงๆนะครับ ไปต่อกับตัว ที ที แอล signal นะครับ อ่ะ คราวนี้มาดู เรื่องสำคัญนะครับ จริงๆ สามเพานี้นะครับ สามช่องนี้ค่อนข้างเป็นเรื่องสำคัญนะครับ หน่วยที่เป็น step per millimeter เนี่ยนะครับ ก็คือ เอ่อ ค่าสัญญาณต่อช่วงการหมุนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะแยก อี พี เลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่อง detail ว่าควรใช้ยังไงนะครับ แต่ปรับความละเอียดในการเคลื่อนที่คือปรับตรงนี้นั่นเองนะครับ พื้นฐานที่ผมจะแนะนำง่ายๆนะครับ ก็คือที่บัญญัติไตรยางศ์เลยครับ สั่ง สิบ มิลไปเท่าไหร่ แล้วก็มาเทียบกับค่าที่เดินตรงนี้นะครับ อ่า โอเค คราวนี้นี่ x y z ทำแบบเดียวกันเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมแยกไปอีกหนึ่ง อี พี เนาะ อีกอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับ ว่าจะทำยังไงเนาะ คราวนี้ไปเรื่องของ rate นะครับ อันนี้ความถี่ในการเคลื่อนที่จะเป็นหน่วยมิลลิเมตร per min เนาะ อันนี้นะครับก็จะมีผลกับความถี่ สามสิบ เค ที่เราได้จากบอร์ดนะครับ ถ้ามากไปมันก็จะวิ่งไม่ได้ น้อยไปก็จะไม่สนุกในการที่จะเคลื่อนที่นะครับ ซึ่ง สองร้อยห้าสิบ เนี่ยนะครับ ถ้าเป็น NEMA ยี่สิบสาม เนี่ย สามพัน สี่พัน ก็วิ่งสบายๆอยู่แล้วนะครับ ต้องลองปรับดูนะครับ ลองปรับดูนะครับ เทียบกับตัวนี้นะครับ เพราะว่าง่ายๆ อันนี้ก็คือเขาจ่ายสัญญาณไป สองร้อย ห้าสิบ เพานะครับ แล้วเขาบอกว่ามันจะเคลื่อนที่ไป หนึ่งมิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็ต้องลองดู acceleration อ่า มาต่อเมื่อกี้ speed แล้วนะครับ ก็คือ feed rate นั่นเอง ตัวนี้นะครับ max rate ของแต่ละอันเนี่ย ตัว หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ย เป็น max rate ของการเคลื่อนที่นะครับ เนี่ย นะครับ เครื่องบางคือบางรุ่นของผมมันวิ่งได้เกือบ สองหมื่น นะครับ แต่แค่เราก็ limit ไว้อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน เนาะ นะครับ แล้วก็ default นี้ค่าเลขความความ speed นี้มันก็จะเป็นเรื่องของ จี ศูนย์ ไปในตัวเลยนะครับ อ่ะ ต่อมาก็คือ acceleration นะครับ acceleration ว่าด้วยความ smooth ในการหยุดหยุดแล้วก็สตาร์ทของตัว ซี เอ็น ซี นั่นเองนะครับ ว่าจะหยุดได้เร็วหรือช้าแค่ไหนนะครับ ก็จริงๆแล้วมีผลกับความแม่นยำค่อนข้างสูงด้วย แล้วก็มีผลกับผิวงานด้วยนะครับ ก็ต้องลองปรับอันนี้ผมพูดตรงๆว่า ซี เอ็น ซี แต่ละตัวเนี่ยมันต้องปรับดูนะครับ tune up ให้มัน match กับงานด้วยนะครับ ซึ่งที่เขาเริ่มต้นให้มา default นี่คือ สิบ นะครับ คือมันจะ smooth มากๆนะครับ คือขึ้นช้าๆ ลงช้าๆนะครับ โดยปกติก็ขึ้นอยู่กับงานนะครับ กับเครื่องนะครับว่าเราต้องการให้การทำงานเนี่ย smooth แค่ไหน แล้วก็ยิ่ง smooth step motor ก็ทำงาน smooth แต่ มันก็จะเสียเวลาในการ start stop ไปด้วยบางครั้ง ถ้าเป็นงานที่อ่อนมากๆเนี่ยก็มีโอกาสสูงทำให้งานเนี่ยแตกได้นะครับ อันสุดท้ายของหน้านี้เลยก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบสองเนี่ยนะครับ ก็คือ space งานนะครับ ถ้าเราตั้ง limit home ไว้นะครับ เราก็ตั้ง space ไว้ด้วยนะครับว่าอย่างเช่นตัวเครื่องของ Open Easy Build นะครับ ก็คือ สามสิบ สามสิบ นะครับ Easy สามสิบ สามสิบ ที่ที่เราจำหน่ายกันเนี่ย มันจะอยู่ที่ x y สามร้อยสิบคูณสามร้อยสิบ แล้วก็ Z อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เราก็จะตั้งด้วยเพราะว่าพอเข้า home เสร็จเนี่ยนะครับ แล้วพอเราวิ่งเกินระยะเนี่ย ตัว CNC มันก็จะ alarm นั่นเองนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องต่อ limit ครบทุกด้านนะครับ อันนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันวิธีการนะครับ ผมไม่ได้สอนเซตแบบละเอียด แต่ผมว่าอันนี้เป็นพื้นฐานในการที่จะเอาไปต่อยอดในการใช้ GRBL นะครับ ได้ดีเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะครับประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าเป็นคลิปที่ว่าด้วยเรื่องของการใช้ GRBL เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ ว่าไปดาวน์โหลดจากไหนใช้อย่างไร แล้ว setup อย่างไรนะครับ ซึ่งก็หวังว่าจะมีคนชอบนะครับ แล้วคนถามหากันอยู่เยอะว่าไอ้ GRBL เนี่ย ถ้าจะใช้งานจริงๆ ใช้งานยังไงนะครับ จริงๆ แล้ว GRBL ก็ยังมีตัวหนึ่งที่ใช้ base เดียวกันก็คือ ESTL Cam แต่นั่นจะเป็น closed source นะครับ เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังแล้วกันว่ามันใช้งานยังไงแล้วมันแตกต่างกันยังไง แต่แน่นอนมันก็พอเสียตังค์มันต้องมีอะไรที่ที่ดีกว่าแน่นอนนะครับอ่าฮะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าตัว GRBL Standard นี่มันไม่ดีนะครับ เพราะว่าผมเองก็ใช้มันนะครับ หลายๆคนเคยเห็นอยู่แล้วนะครับ GRBL ใช้ทำงานเป็นหมื่นๆชิ้น ก็ทำงานได้นะครับ ขึ้นอยู่กับจริงๆแล้วคนเข้าใจหรือเปล่าในการใช้งานมันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับ ใครชอบไม่ชอบหรือว่าอยากรู้อะไรตรงไหนนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์นะก็กดติดตาม MKAERCHOK นะครับ ให้ถึง สองสามพัน ไลค์ถึง สองสามพัน ผู้ติดตามก็ตามนะครับ เพราะว่าก็ค่อยๆทำมานานแล้วนะครับ แล้วก็พยายามทำให้ทุกคนได้ความรู้ที่ถูกต้องแล้วก็เอาไปใช้งานได้จริงนะครับ ก็ฝากดู Facebook ของเราด้วยแล้วกันนะครับ ที่ Easybuilds นะครับ แล้วก็มี MAKER CHOK by ซี ไอ ที ด้วยนะครับ รวมถึงใครอยากได้บอร์ดตัวนี้นะครับ นี่เหมือนเดิมเหมือนเดิม เอามาขายสักนิดนึงนะครับ บอร์ดตัวนี้เดี๋ยวผมถอดก่อนฮึสบอร์ดตัวนี้นะครับก็คือตัว CNC สี่จุดศูนย์ ในนี้เวอร์ชันสองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ เป็นของคนไทยผลิตเองนะครับ ก็เข้าไปซื้อได้ใน Shopee เราหรือว่าจะเข้าไปสั่งที่ Easybuilds นะครับ ที่แฟนเพจ Easybuilds ก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ MKAERCHOK ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ